หนึ่งสองสามโย่หนึ่งสองสามโย่หนึ่งสองสามโย่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า แมพรถบ้านเรานะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเรียนในเกม Roblox กันหนึ่งวันนะครับผมแม่ <laughs> มันไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำแล้วหรือไงเนี่ยมันจะมาเลือนคนอื่นเนี่ยฮะ ก็คือวันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนครับมา ก็อย่างที่ว่ามาเลื้อนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขโมยรถคนที่เขาสิ่งออกมาไปขี่เล่นนะครับผมแล้วเราเรามาดูสภาพกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะแต่ตอนเนี้ยเหมือนว่าผมจะทำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีคนเอาผมไปโดดน้ำแล้ว <laughs> อะไรเอ้ยโอ้ my god โอ้โหเกมมันเด้ง เกมมันเด้งไกลขนาดนี้ถามจริง ไอ้สวัสดีพี่โครงกระดูก แล้วนี่คือรถพี่ใช่ไหมผมขอขี่ด้วยได้ไหมพี่ทำไมรถพี่มันแปลกๆไงไม่รู้ว่ะมันมีแต่หัวมันไม่มีกระบะ <laughs> ซึ่งแบบรถบ้านเรานะผมไม่ได้เล่นมานานเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่ามีอะไรที่แบบว่ามัน ไอเขาเรียกว่าอัปเดตมาบ้างนะครับผม อัปเดต สี่จุดสาม นะครับผมก็คืออัปเดตที่เราเคยเล่นไปเมื่อประมาณ สิบ วันที่แล้วได้นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะไม่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่เพิ่มเติมนะครับมีรถเข้ามาใหม่สองคันแล้วก็ระบบเริ่มเกมใหม่ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนเข้าเกมเลยมาเดี๋ยวเราไปกดดูรถกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถนะครับผมนะฮะก็ไม่มีอะไรมากมายเขาบอกว่ามีรถแค่สองคันที่เข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เฮ้ยนี่คันนี้น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม อันนี้มันคือ เค อาร์ หรือ Spigo นะฮะ เค อาร์ นั่นเป็น เค อาร์ นะครับผมลองลองขับดูสิ อุ้ยเสียงอย่างแซดเลยว่ะ อือหือดูคือชุดนี้โคตรเข้ากับสีรถครับเป็นชุดลูกเสือเนตรนารีนะครับแล้วก็รถเนี่ยสีเขียวอ่อน ยกล้อได้บ่อออกตัวแบบนักเลงไปหนึ่งสเต็ปครับ สับสองแบบตึงๆครับ สับสามแบบไม่เกรงใจใครฮะ โอ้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 เบรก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 อืมลงไห่นาไปเลยฮะ อุ้ย มันมีระบบรถดับด้วยต้องกด F เพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ เอาอะโคตรตึง โดดขึ้นมาฮะอืมโดดไม่ได้ครับผมต้อง spawn รถใหม่ซึ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ย <laughs> มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มันเป็นอะไรที่ขับยากมาก เฮ้ยว่าไงน้องเฮ้ย ว่าไงน้องพี่ไปด้วยได้เปล่า ไอ้รถคอกคันนี้เนี่ยมันคือรถคอกที่เอ่อ เออผมรู้ละมันคือคันไหน แต่ทำไมรถกระบะคันนี้มันถึงเป็นสภาพนี้ก่อนนะฮะ รถกระบะคันนี้มันคือรถที่ กระบะที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับผมแต่สภาพตอนนี้เนี่ยอ๋อ แต่ผมชอบเสียงคันนี้นะเสียงคันนี้ค่อนข้างแบบว่าทำออกมาดีพอสมควร ไปไปไปเดี๋ยวเราจะกลับไปเลื้อนด้านในกัน ต้องไปดูคนที่เขาเสกรถออกมาใหม่นะครับผม เช่นคันนี้ครับ เลื้อนครับเลื้อนฮะขโมยขโมย ไป เปลี่ยนรถกันไปน้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเอาวะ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 เขาเสกออกมาใหม่ละอืมไม่ทันแล้วครับผม แม่เขาขึ้นไปอย่างรวดเร็วฮะไม่รู้ว่าใช่คนที่เสกเมื่อกี้หรือเปล่า นะครับ เนี่ยเราขึ้นไม่ทันฮะแต่ขึ้นท้ายได้บ่ขึ้นท้ายกับบ่ได้เด้อนะฮะโอ้โหกระบะดิฟดิฟดิฟอือ พี่แกเล่นเสี่ยวเว้ยแบบโอ้โหมีดิฟเกือบลงน้ำนะครับมันเป็น step การโชว์แบบขั้นเทพเลยครับถ้าไม่เทพจริงนี่อย่าหาทำนะอาจจะตกแบบว่าบ่อน้ำได้นะครับผม ฮะเดี๋ยวเราขับรถของเราดีกว่ามันจะเลื่อนเลื่อนไม่ได้ว่ะทุกคน <laughs> เลื่อนยากนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาลองขับรถอีแท็กคันใหม่ล่าสุดกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปไถนากันครับผมวันนี้โอ้โหเกียร์หนึ่งนี่คือออกตัวแรงท้องนี่คือจัดจ้านโคตรจัดโคตรจ้านนะครับ ไป อ๋อนี่มันเกียร์ออโต้นี่หว่าความเร็วเท่าไหร่ครับปรับเป็นกิโลเมตรก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แข่งได้หมดนะครับแข่งได้หมดนะครับ ไปครับผมลองทางตรงสักหน่อยฮะกับอีแท็กซิ่ง ตรงนี้เหมือนจะมีคนรถติดนะครับแม่ผมว่าจะช่วยสักหน่อยนะครับไม่ทันแล้วฮะ เอาว่าเขาเห็นผมขับรถอีแท็กเขาเลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมขอสักหน่อยละกันนะพี่ไอ้คนคนละคันกันด้วยว่ะ นึกว่าคันเดียวกัน มามามาขับมาถอยมาอ้าวก็นึกว่าจะขับปะโถเอ้ย เดี๋ยวเราอีแท็กไปไต่คันเทนาเล่นดีกว่าสักหน่อยเอาป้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 าอือหือ เลื่อนไปทั่วนะครับผม อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าเลื่อนนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่มีอะไรจะทำนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรากลับเข้าไปที่ด้านในดีกว่าเออเหมือนว่าเราจะเจอเป้าหมายแล้วรถจอดเยอะจอดเพียบแบบนี้ผีเลยอย่างชอบเลยเออเข้าไปเลยฮะดีจอดอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะ คันนี้มีเจ้าของไหมนะเฮ้ยมีคนนั่งหรือเปล่าวะด้านในโอ้มีคนนั่งไปแล้วอ่ะเกียนไม่ได้อ่ะเอ้ยเสียจุยว่ะ เอ้ยเดี๋ยวเราแบบว่าลอง warp ไป map บ้านนอกบ้านเรากันไหมเออไปดู map บ้านนอกบ้านเรา ไปครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการเริ่ม warp แล้ว map บ้านนอกบ้านเราเนี่ยมีอะไรที่แปลกตาเราหรือเปล่านี่ครับผมพอเข้าเกมมาครับผมก็มีเสียงเซเว่น welcome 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 to map บ้านนอกบ้านเรานะครับผมเราจะมาดูในส่วนของฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นการ donate นะครับผม ฮะตอนนี้ Robux ผมเนี่ยเออ Robux ผมนี่ไม่มีเลยนะครับอยาก donate อยู่นะฮะแต่ donate ไม่ได้โอ้โหเห็นไหมมีคน donate เพียบเลยนะครับผมช่วยๆกันสนับสนุนนะฮะบอกคนอื่นแต่ตัวเองไม่ donate สักทีนะฮะ <laughs> เอออันนี้ก็เป็นทาง warp กลับไปปั๊มปตท warp กลับไปปั๊มสนามแข่งนะครับอันนี้ก็เป็นทางกลับไปที่รถบ้านเราโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปดูด้านนอก ใครมันปิดประตูเปิดประตูสิเออ เอ้ย map ค้างหรือเปล่าเนี่ยถามจริงอ๋อไม่ได้ค้างนะครับยังเล่นได้ปกติอยู่ map นี้เหมือนว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรแบบว่านอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของบ้านนอกบ้านเรานะฮะ เดี๋ยวเราไปสั่งไซสีบะหมี่เกี๊ยวกินสักหน่อยเออเหมือนว่าร้านจะไม่เปิดนะครับ เหมือนว่าร้านจะไม่เปิดดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอ่อขับรถเล่นกันดีกว่านะครับผมนะมีรถอะไรที่สามารถแบบว่าเอ้ย เลื่อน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 โอ้ไม่ทันด้วย กะว่าจะแอบขึ้นสักหน่อยโอ้โหนานๆจะมีคนสปอนต่อหน้าต่อตา เฮ้ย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 เขาออกไปแล้วว่ะ ไป เลื่อน เอา โอ้โหโอ้โหสภาพดูสภาพตอนนี้ <laughs> นี่เสียงเซเว่นโคตรดังโคตรเท่โคตรตึง รถคันนี้เป็นรถที่ผมไม่ค่อยได้ขับเลยครับในส่วนของไอ้รถมอเตอร์ไซค์สี่ล้อเนี่ย มันเรียกว่าแบบ สภาพ สภาพ เอา <laughs> เปลี่ยนรถกันขับได้ไงวะเนี่ย โอเคงั้นเราเปลี่ยนรถกันขับด้านนอกนะเอา แล้วทำไมถึงทำกับผมได้ลงคอแบบนี้ล่ะน้องเออโอ้โหผมต้อง reset ตัวละครใหม่เลยฮะจังหวะนี้ครับ มันเป็นเป็นเป็นอะไรกับประตูเซเว่นอีเลฟเว่นวะเฮ้ยเปิดทีสิ <laughs> มันจะปิดปิดเปิดเปิดเพื่ออะไรไม่เข้าใจเฮ้ยเอาว่ามีคนจะแข่งมอไซค์มาทุกคนเราก็ต้องจัดให้เขาสักหน่อยละกันเฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมา มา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 ขึ้นรถมา อ๋อ <laughs> เหมือนว่าจะขึ้นรถยังไม่ได้นะผมตอนนี้ เบิ้ลเบิ้ลไปหนึ่งทีนี่เป็นไงล้อลอยด้วยเป็นไงลอยทั้งรถไม่ใช่ลอยแค่ล้อนะครับ มันไม่ไม่ยอมแข่งกับผมอ่ะทุกคนมันจะเอารถเข้าไปด้านใน อ่ะงั้นนี่เราแซงกันดีกว่า ยกล้อกด control นะฮะแต่ยกล้อไม่ได้นะเหมือนว่าแบบนี้จะยกล้อไม่ได้ สับสองไปตึงๆครับ โอ้ยสิบล้อขวางทางแบบนี้เราต้องรอดแบบอือหือว่าจะรอดแบบหนังอินเดียสักหน่อย <laughs> จะรอดไม่ได้โอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยความเป็นจริงนี่ไม่น่าเหลือนะครับ ไม่น่าเหลืออะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นแบบแยกเป็นชิ้นๆนะครับถ้าวิ่งมาขนาดนี้แล้วชนเข้าจังๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเอาไปเดี๋ยวเราไปแก่ฟางเล่นกันดีกว่าแบบนี้ก็จะเป็นตอนกลางวันอย่างเดียวหรือเปล่าเออใช่นะครับผมเนื่องจากดวงจันทร์เออไม่ใช่ดวงจันทร์พระอาทิตย์หรือว่าซันนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนเลย น่าจะเป็นแค่ตอนกลางวันอย่างเดียวนะครับโอ้ยแต่ไข่วะแน่ถามจริงโคตรแรงโคตรตึง โคตรอันตรายนะฮะ อุ้ยดำได้ด้วยโคตรเท่ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันคือจุดปั๊มน้ำมันที่แบบมันเหมือนกับแมปไทยรถซิ่งมากเลย เออจะว่าไปผมก็ไม่ได้เล่นแมปไทยรถซิ่งมาค่อนข้างแบบนานมากแล้วครับเดี๋ยวต้องกลับไปเล่นบ้างนะครับ แบบนี้เราก็ไม่ได้เล่นมาประมาณสิบวันแล้วอะก็เลยแบบโอ้คิดถึงกลัวน้องจะคิดถึงอะไรแบบนี้ก็เลยกลับมาเล่นสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจอดเติมน้ำมันก่อนนะครับดีเซลฮะดีเซล จอดดีเซลครับผมพรีเมียมดีเซลจัดไปวัยรุ่นนะฮะ เอาจะบอกนะว่าต้องลงไปเติมเองมาเติมเองได้บอก เอ้ย ไอ้ฝาถังฝาถังน้ำมันมันมันอยู่ใส่ล่ะ มันไม่มีที่เติมน้ำมันนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะฮะเหมือนว่าจะเป็นระบบแบบว่า อ่า เขาเรียกว่า เติมเข้าเครื่องเลยนะครับ อู้ welcome หยอดเอ้ยมันต้องหยอดกดปุ่มติดติดหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาสักห้าพันนะครับผม <laughs> เติมเติมน้ำมันห้าพันเต็มถังเต็มเครื่องไปเลยดีกว่าเออก็ขึ้นรถไปเลยตอนนี้นะครับเนื่องจากเราเติมเสร็จแล้วเอาอันนี้ลงปุ๊บ การที่เราเข้าปั๊มในแต่ละรอบเนี่ยเราก็ต้องมีการแวะเข้าห้องน้ำสักหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ realistic มันจะไม่สมจริงนะครับผมในชีวิตจริงเนี่ยมันก็ต้องมีการแวะเข้าห้องน้ำใช่ปะอืมดังนั้นเนี่ย แล้วก็สมมุติว่าเราปวดขี้นะครับผม <laughs> ใครที่กินข้าวอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะประตูนี้มันมี เดี๋ยวประตูสองชั้นเหรอถามจริงประตูสองชั้นเนี่ยกว่าจะขี้ได้นะครับพอดีเลยปิดประตูไม่ทันขี้แตก วันแล้วปิดได้บานเดียวด้วย ปูดปูดอันนี้คือเสียงครี่นะครับผม <laughs> โอ้ทำไมคลิปผมมันกวนจังวะ นะฮะเอ้ยไอ้ไอ้มันนี่มันคือห้องอะไรห้องน้ำเหรอทำไมมันใหญ่จังอะฝั่งอย่างนู้นเนี่ย มันคืออ๋อห้องน้ำเอาไว้ฉี่อย่างเดียวนะครับผม โอเคหลังจากที่เราขี้เสร็จนะฮะเราก็ดึงทิชชู่มา เนบินเนบินนะครับผมภาษาอังกฤษต้องออกเสียงให้ถูกด้วยนะครับผมเนบินเนบินนะครับผมแล้วก็ จับมาเช็ดตูดโอ้ยชิบหายแล้ว <laughs> มือโดนขี้ตัวเองเลยทำไงทีเนี้ยไม่มีน้ำ มันไม่มีน้ำล้างขี้ปิดประตูไปก่อนเออ ครับฝั่งนี้มีน้ำอ๋อนี่ไงเอาโดดข้ามรั้วมาเปิดน้ำฝั่งนี้เลย นี่สามารถเปิดน้ำล้างมือได้ด้วยเป็นไงโคตรสมจริง เปิดสองก๊อกไปเลย เอาแบบโคตรแรงเลยนะ นี่เฮ้ยมีระบบแรงระบบเบาด้วยว่ะ โคตรดีเฮ้ยปิดไงอะ เฮ้ยปิดไม่เป็นสิบห้าละ นี่มันก๊อกสมัยใหม่ผมใช้งานไม่เป็นครับมันนอกเกินฮะไปไปไปเปิดเลยเนี่ยเราออกไปเลยข้างนอกดีกว่าเลยครับ <laughs> จริงแหละจริงแหละขึ้นรถเลยฮะ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าห้องน้ำเสร็จนะฮะเราเราก็จะเดินทางต่อนะครับผมเอาฟางไปส่งที่วัดนะครับผม เพราะว่าที่วัดเนี่ยมีการเลี้ยงวัวนะครับ แต่ว่าแต่วัดมันไปทางไหนวะ หาทางไปวัดไม่เจอนะฮะ ไปครับผมเลยสโก มันจะมีทางเลี้ยวอ้อมไปฝั่งนู้นนะน่าจะไปวัดได้อยู่นะครับผม เฮ้ยเบรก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  หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จมันก็ต้องมีการพักแวะกินคงกินข้าวอะไรแบบนี้กันสักหน่อยเออ แล้วเราจะเริ่มจากด้วยการ ไป เข้าไปสั่งส้มตำนะฮะ มีส้มตำอะไรบ้างเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ข้าวผัด เออนี่มันอาหารตามสั่งนี่ว่ะ โอ้โหมีภาษาอังกฤษด้วย French French Rice Swiss Park ผมจะไม่อ่านภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับผมเนื่องจากอ่านแล้วมั่วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะกินเอากะเพราหมูกรอบ จานหนึ่งครับ ได้เลย แล้วก็ส้มตำเอาส้มตำปูปูทะเลนะครับผมจานหนึ่งจัดไปครับเปิดพัดลมด้วย เพราะว่าอากาศมันร้อนปาบปาบปาบ พัดลมไม่หมุนนะฮะเนื่องจาก ไม่มีสายไฟนะครับผมต้องต้องไปหาสายไฟมาใส่เอง โอเค แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเครื่องดื่มนะครับผมอ้าวเฮ้ เครื่องดื่มมันอยู่ตรงนี้ เปิดประตูออกมา เอ้ย เดี๋ยวนะมีตู้แต่ไม่มีน้ำสักขวดหนึ่งคืออะไรเนี่ยถามจริงนะฮะร้านค้ายังไงวะ สงสัยต้องไปกินน้ำถังขาวนะฮะ <coughs> น้ำถังขาว <laughs> ยกถังกินเลยได้ไหมนี่ นะฮะมันจะได้แบบอิ่มเลยทีเดียวนะครับผม โอเคฮะ หลังจากที่สั่งเสร็จแล้วก็รอแบบ เอ่อคนทำอาหารนะครับจินตนาการต้องสูงขนาดไหนต้องมานั่งรอแบบ คนไม่มีสักคนหนึ่งนะครับผม <laughs> โอเคไป โอ้ย ช่วงนี้เนี่ยเงินในโทรศัพท์หมดแล้วต้องหยอดตู้บุญเติมสักหน่อย และการเติมเงินสักหนึ่งร้อยบาทเอาไว้โทรแบบหาสาวอะไรแบบนี้นะฮะ <laughs> โอเค เติมเรียบร้อยครับเดี๋ยวแล้วก็ขึ้นรถกันต่อกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาฟางไปลงที่วัดนะฮะ เรามีเป้าหมายแล้วในการเล่นแล้ววันนี้ ไปครับผม let's go อุ้ยทางนี้มันไปได้ว่ะแต่ผมจะไปทางนี้นะเพราะว่าเราต้องเอาฟางไปลงที่วัด นี่มันแรงว่ะมันแรงว่ะ แรง torque โคตรจัดจ้านคันเนี้ย เบรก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 อือหือ อู้เบรกคุณภาพว่ะ นี่ขนาดรถแบบหนักมากเลยแต่เบรกคือพอดีเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับผมอ๋อนี่คือสนามแข่งนะครับไม่มีคนมาเล่นหรอกนะเพราะว่ามันไกลมากเลย โอ้โหเอาฟางไปส่งที่วัดวิ่งด้วยความเร็วประมาณสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับวัยรุ่น โคตรเอาโคตรเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกถนนว่ะ อืมตรงนี้มีคนนะฮะ เบรกเบรกเลยเลยวัดเลยวัดเลยวัด เลยวัดแล้ว <laughs> มาแรงเกินมาแรงเกิน ถอยถอยหลวงหลวงพ่อบอกเอาไปลงหลังวัดเลยโยม ได้เลยครับหลวงพ่อครับ นะครับตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแวะมาไหว้พระสักหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคล โอเคฮะแล้วก็เปิดท้ายไปแบบนี้ครับผมไปครับผมจากนั้นนะฮะ เอ้ยขับรถซิ่งมาไม่ดูเลยนี่มันวัดวานะน้อง ดูดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย เออแล้วขับรถซิ่งเสียงดงเสียงดังเข้ามามันไม่มันไม่ใช่จิตของสงฆ์เข้าใจเป้าอยู่โนแย่นะฮะ ต้องมาไหว้พระสักหน่อยนะครับผมเอาเอานี่ ไหว้พระได้จริงนะนี่พนมมือ สาธุนะครับผมสาธุ ขอให้ได้ขอให้โดนนะฮะขอให้ได้ขอให้โดน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในวัดกันดีกว่าว่าข้างในนี่มีอะไรที่ น่าสะพรึงหรือเปล่าในวัดนี่ไม่มีอะไรนะครับเป็นวัดโล่งๆปกติทั่วไปเลยนะครับผม นะฮะ โอเคไม่มีอะไรแล้วนี่ว่า เออภารกิจของเราในวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับผมกลับมาที่จุด spawn ใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะไป กลับไปที่ map รถบ้านเรากันดีกว่านะครับผมเพราะว่าเรามาจาก map รถบ้านเราดังนั้นเราก็ควรจะกลับไปที่ map รถบ้านเราเออแต่มันก็คือ map เดียวกันนั่นแหละผู้พัฒนาเดียวกันนะครับผม ฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในวันนี้ฮะจริงๆว่าจะมาเลื้อนแต่ก็ไม่ได้เลื้อนนะครับผมเนื่องจากผมก็ไม่ใช่คนที่แบบเป็นคนนิสัยอย่างนั้นนะนะผมเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งนะครับผมที่แบบ สังคมต้องการนะฮะผมเลื้อนไม่เป็นจริงๆนะครับผมมันมันนิสัยนิสัยมันมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเกม Roblox แมพรถบ้านเรากับ map บ้านนอกบ้านเรานะครับผมในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ